เอาละครับ งานนี้
แทนเอลเซ่
โอ้โห
ก็คุณอยากให้ลงแบบนี้นี่สองข้าง
ปวดหัวแน่มึง ปวดหัวแน่มึงกองหลังบิลบามึงเตรียมเลย
สองข้างเป็นไงล่ะ
กองหลังบิลบามึงเตรียมรับพายุ
พายุโซนหนาวนะไม่โซนร้อนนะเฮีย
เตรียมยาดมให้พร้อมนะกองหลังบิลบามึงเตรียมยาดมให้พร้อม
กูเนี่ยยาดมเนี่ยไอ้สัตว์
เอเซ่
โอ้โห
เอเซ่เล่นไม่ดีอ่ะต้องเอาออก
เฮีย
เตรียมให้พร้อม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
มาร์ติเนลลี่
เฮ้ย
มึงเตรียม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนน้องไปไหน
มึงเตรียมให้พร้อมเตรียมยาดมให้พร้อม
เฮ้ ย ไอ้เหี้ย
ไง
เป็นไงล่ะ
พายุโซนหนาวพายุโซนหนาวตาเหลือกเลยสัตว์
นี่ ดมยาดมซะ ดมยาดมซะ
โอ้ยเหี้ยเหลือจะเชื่อ
โอ้
เหลือจะเชื่อ
ช็อตแรก
ก่อนมันเร็วมากอะขอ
เออโอ้โหไอสัตว์ปรับอารมณ์ไม่ทัน